สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ที่ 10 นะครับ เฮ้ย 11 ครับ วันศุกร์ที่ 11 นะครับ เดือน 10 ปี 2567 นะครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ทองกันนิดหนึ่งนะครับ ก็คือคู่ทองนะครับ อยู่ที่ time frame day 1 นะครับ ตัวนี้ผมจะวิเคราะห์แพลตฟอร์มของTradingView นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะใช้ตัวแพลตฟอร์มตัวนี้เป็นตัวประกบของ indicator ที่ผมใช้อีกตัวหนึ่งเพื่อว่า ให้มันนะครับมีสัญญาณนะครับ ที่มีความเชื่อถือนะครับในการออกออเดอร์ ไม่ใช่ว่าดูแต่ตัวหนึ่งแล้วก็ออกออเดอร์นะฮะผมจะมีแพลตฟอร์มที่จะมาเทียบนะฮะให้ทุกท่านเห็นนะครับ เรามาดูนะครับ นี่คือในส่วนของ คู่ทองนะครับ วันนี้นะครับเปิดตลาดนะครับ เปิดตลาดนะครับ อยู่ที่ราคา 2629 นะครับ ตอนนี้ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 2637 เนาะ 3637 นะครับ เป็นแท่งสีเขียวครับในการเปิดตลาดนะครับ นั่นตีความหมายว่าเขาจะย่อขึ้นไปนะครับ อีกรอบหนึ่งแต่ว่าจะไกลแค่ไหนอันนี้เราไม่รู้เราต้องไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ที่แน่ๆครับก็คือเมื่อเช้าทำกำไรไปรอบหนึ่งแล้วตั้งแต่เช้าเลยนะครับ มาดูที่ H4 ครับ H4 นะครับ H4 เนี่ยก็คือพยายามที่จะขึ้นนะฮะสังเกตไหมฮะว่าตัว indicator ผมเนี่ยนะครับ มันจะมีตัว volume นะอีกตัวหนึ่งก็คือ volume profile ที่ผมตั้งไว้ตั้งหลายวันแล้วเนี่ยฮะมันจะมาเข้าบล็อกของมันพอดีนะครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับเมื่อวานนะฮะ test ลงมาอยู่ที่ support 1อยู่ที่ราคา 2,600 นะครับ ต้องยอมรับว่าเมื่อวานเมื่อก่อนหน้านู้นนะลงมาที่ประมาณ 2,600 นะฮะ 2,600 เนี่ย ตีขึ้นไปแท่งเดียวเลยฮะประมาณ 2,000 จุด 2,000 กว่าจุดนะเมื่อวานถ้าใคร ออกออเดอร์ที่เป็น buy limit ไว้นะครับ ผมบอกว่าได้กำไรเป็นกอบเป็นกำพอสมควรนะครับ มาดูในส่วนของตัว แนวรับนะฮะแนวรับที่สำคัญนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะฮะก็อยู่ที่ 25883 นะครับ 2590 นะฮะก็จะเป็น 2593 ไล่ตาม step ตัวนี้จะเป็น support นะฮะ แล้วตัวที่เป็น resistance นะฮะ resistance ที่เป็นข้างบนนะครับ ข้างบนเนี่ยที่เป็นบล็อกแบบนี้นะฮะ ราคาเนี่ยมักจะวิ่งขึ้นไป test ก่อนแล้วก็จะลงมานะครับ ราคาที่ให้ไว้นะครับ จุดแรกก็จะอยู่ที่ประมาณ 2652 จนสูงสุดเลยฮะ 2688 หรือ 87 ก็จะประมาณนั้น อันนี้ time frame ใหญ่นะครับ 4 ชั่วโมงใหญ่นะ ไปดูที่ day 1 นะครับ day 1 day 1ฮะ Day 1นะครับ <coughs> Day 1นะครับ โอกาสที่จะ test ขึ้นไปเนี่ยก็ยังมีสูงอยู่นะครับ เพราะว่า volume นะฮะ volume ที่หนากว่านะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 65.96 อันนี้คือเป็น volume ขาขึ้นนะครับ ที่ผมบอกนะเวลาเขา test เขาจะ test ตามช่องพวกนี้ครับ เห็นไหมฮะที่ผมเคยพูดไว้เมื่อวาน ไม่รู้ผมลงคลิปไปคลิปไหนไม่รู้นะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งครับ ที่เป็น volume ที่จะขึ้นมา test นั่นก็คือ 2656 นะครับประมาณนี้ครับ ประมาณ 2656 แต่ดูว่าวันนี้จะขึ้นไปไหมแต่วันนี้ข่าวแรงนะครับ วันนี้ข่าวแรง ก็ไปดูที่ 30 นาทีนะครับ 30 นาทีนะฮะ30 นาทีนะครับ ดูที่จะลงไปตรงไหน30 นาทีนะครับ volume ก็ยังค่าเฉลี่ยนะครับ การวิ่งของราคาก็คือยังไปในทิศทางขาขึ้นนะครับ ทิศทางขาขึ้นอยู่นะฮะตรงนี้น่าจะย่อลงมานะครับ ย่อน่าจะมาพักอยู่แถวกรอบตรงนี้นะฮะอยู่ที่ราคาประมาณ 2629 นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้นะฮะถ้าหลุดจากกรอบตรงนี้นะครับ ก็จะลงมาต่อ เพราะว่าทองในลงมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ แล้วทีนี้ถ้าไม่หลุดนะฮะไปต่อครับอยู่ที่เทรนที่ผมบอกประมาณช่วงนี้ อันนี้คือ time frame 30 เนาะไปดูที่ time frame นะครับ ไปดูที่ time frame 15 นาทีนะครับ time frame 15 นาทีนะครับ time frame 15 นาทีนะครับ volume ก็ยังเยอะอยู่ครับ volume ที่เป็นแท่งเทียนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมจะวัดแท่งต่อแท่งนะครับ volume หรือค่าเฉลี่ยของแท่งเทียนนะครับ เพราะว่าเขาเอาค่าเฉลี่ยที่ผ่านมาแล้วนะฮะอดีตเนี่ยมาวิเคราะห์ปัจจุบันและคาดการณ์อนาคตก็คือยังเป็น 68 อยู่ ยังเป็น 68 อยู่ต่อ 28 นะครับ เปอร์เซ็นต์สูงนะฮะ เปอร์เซ็นต์สูงไปดูที่ time frame 5 นาทีนะครับ 5 นาทีเนาะ 5 นาทีนะครับไปดูที่ 5 นาทีนะครับ 5 นาทีนะครับ 5 นาทีเนี่ยยังอยู่ในส่วนของ ผมว่ามันยังจะย่อลงมานะยังย่อลงมา แต่ว่า confirm นะฮะมา confirm ที่ 1 นาทีก่อนนะครับ confirm ได้ว่า 1 นาทีนะครับ 1 นาทีนะ volume ก็ยังเหนือกว่านะครับ ก็ยังเหนือกว่าที่เป็น volume ที่จะเป็นขาลงอยู่นะครับ volume การขายนะครับ ก็ยังเริ่มเข้ามานะครับเอ้ย volume การซื้อนะฮะตัวทีนะครับ volume การซื้อก็ยังสะสมฮะยังสะสมเพื่อจะขึ้นต่อนะครับ โอเคครับไปโฟกัสอยู่ที่ time frame H1 นะครับ H1 จะเป็นตัวบ่งชี้นะครับว่าทิศทางของกราฟจะไปในทิศทางไหนนะฮะอันนี้คือ time frame H1 เนาะindicator ผมจะยุ่งยุ่งนิดนึงนะฮะเห็นไหมมาดูตรงแนวรับสำคัญนะครับ แนวรับสำคัญนะฮะ ถ้าไม่ผ่านนะครับ ถ้าไม่ผ่านตรงนี้ไปนะฮะจะลงมา test อีกรอบหนึ่งก็คือประมาณ 2,600 กว่าๆนะครับ ยังไงก็ต้องลงมานะครับ ถ้าเขาย่อลงมาเขาทะลุในแนวรับในแต่ละ time frame เล็กๆนะ ถ้าทะลุเนี่ยคือยังไงก็ต้องลงต่อ สรุปครับ สรุปในส่วนของตัวคู่ทองนะครับ วันนี้ตลาดที่เป็นช่วงเช้านะครับ ยัง sideway แต่ว่ายังซึมขึ้นไปเรื่อยๆอยู่นะครับ เทรดหน้า buy นะฮะเทรดหน้า buy ยังได้เปรียบนะครับ ผมมองว่าเทรดหน้า buy ยังได้เปรียบอยู่นะครับ โอเคครับ ก็เจอกันนะครับในคลิปถัดๆไปนะครับ ก็เงินเต็มกระเป๋าทุกท่านครับ เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ สวัสดีครับ